ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพอกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบธันวาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองหนึ่งห้าศูนย์เก้าสอง ครับเลขล่างก็ออกห้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้นะพี่น้อง นะครับ ครับมันเด่นนะพี่น้องเนาะสองหาคะแนนสามหาคะแนนห้าหาคะแนน ครับก็เลยเป็นที่สามตัว กับมาหามาสองนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนศูนย์พี่น้องแต้มบ่มีนี่มา เก้ากับสามแต้มมานะครับ เอา ใครโศกใครมันพอแต้มมาดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ นะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูดสองกับสาม กับมาสองนะพี่น้องเนาะเห็นปะครับ แต่พ่อแต้มไปเน้นให้พิษตัวพี่น้อง เจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดสาม ออกเก้าสอง ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาไผ่โชคไผ่มันพ่อแต้มก็ดีใจน้ำได้พี่น้องเด้อ ครับไผ่บ่โชคบ่มันมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาพ่อแต้มนะพี่น้อง คอยเข้าคอยแตกปังๆอีกเด้องวดนี้พี่น้องเนาะสองงวดซ้อนนะพี่น้องเนาะ ครับแปดกับเก้าพี่น้อง ชุดวินนะพี่น้องเด้อ ครับสองสามสี่อันนี้มีสองเก้าอีกแล้วพี่น้อง ครับจุดวิน ครับจับคู่ได้พี่น้องเนาะ โอ้ สองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้า สี่แปด สี่เก้านะครับ ครับแต้มเน้นสี่หางนี่พี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะพี่น้องเนาะ พ่อแต้มเน้นสองกับสามพี่น้อง ครับก็มีพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาหาพ่อแต้ม นี่คือสูตรพี่น้อง ครับงวดที่ผ่านมาสองกับสามบ่ ครับมาใส่เจ็ดแปดเก้าพี่น้อง มานี่งวดนี้ไม่ได้แปดกับเก้า หนึ่งสองสาม ส้นสองกับสามนี่นะพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับ เอาเห็นสูตรน้ำกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ที่ไปที่มาของเลขพ่อแต้มนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เก้าสองเข้าตรงๆนะครับงวดนี้ก็ที่สามแปดสามเก้าสองแปดสองเก้าที่พ่อแต้มเน้นให้ เห็นบ่ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ หาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาเอาบัตรกูตัวแล้วก็ได้พี่น้อง ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆอีกพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อโศกๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม